สวัสดีครับครูกล้าสอนวิทย์ครับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามครับคลิปวิดีโอนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องของแสงนะครับแสงถือว่าจัดเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับคือ ไม่อาศัยตัวกลางในการเคลื่อนที่นะครับแต่เป็นการถ่ายเทพลังงานนะครับอย่าลืมนะครับว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านี้จะเกิด การเปลี่ยนแปลงของอะไรฮะ ไฟฟ้าของสนามไฟฟ้าและก็สนามแม่เหล็กไปพร้อมๆกันนะครับ และสิ่งสำคัญคือมันเคลื่อนที่ออกจากแหล่งกำเนิดทุกทิศทางด้วยเช่นกันถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยนะครับแสงครับเป็นพลังงานรูปหนึ่งครับซึ่งเกิดจากธรรมชาติและฝีมือมนุษย์ ธรรมชาติมีอะไรบ้าง The sun ดวงอาทิตย์ครับแสงจากหิ่งห้อยเป็นต้นและแสงจากที่มนุษย์เกิดขึ้นล่ะ นั่นก็คือแสงจากหลอดไฟโคมไฟหรือแม้แต่มือถือนะครับของเรานี่คือแสงที่มนุษย์เป็นคนสร้างขึ้นเองความเร็วของแสงก็ประมาณสามคูณสิบกำลังยกกำลังแปดเมตรต่อวินาทีนั่นเองนะครับความยาวคลื่นแสงครับในคาบที่ผ่านมานะครับในเรื่องของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะครับแสงมียาวความยาวคลื่นแสงตั้งแต่สามร้อยแปดสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบนาโนเมตรทุกวันนี้นะครับเรามองเห็นเป็นแสงสีขาวนะครับเราจะแบ่งเราสามารถแยกแสงสีขาวออกจากกันได้ทั้งหมดอยู่หกเฉดสีนั่นเองนะฮะภาพที่ผ่านมาคุณจะมีสีฟ้ากับสีน้ำเงินปนๆกันอยู่นะครับ ซึ่งสองพวกนี้นะครับก็อยู่ในกลุ่มกลุ่มสีเดียวกันนะฮะ เราโดยวิธีการแยกแสงสีขาวนะครับเราจะใช้ปริซึมนะครับในในการทดลองครั้งนี้นะครับเราใช้ปริซึมในการแยกแสงสีขาวนะครับให้แสงสีขาวผ่านไปยังปริซึมนะครับแล้วจะเกิดการเบี่ยงเบนออกมานะครับได้เป็นแสงสีแดงสีส้มสีเหลืองสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีม่วง ถ้าแบ่งตามความยาวคลื่นแล้วแสงสีที่มีความยาวคลื่นสั้นที่สุดครับนั่นก็คือแสงสี สีม่วง และแสงสีแดงคือแสงที่มีความยาวคลื่นมากที่สุดนะครับ อ่าทีนี้นะครับเรามาสรุปตามนี้นะฮะ แสงสีที่มีความยาวคลื่นมากที่สุดคือแสงสี คือแสงสี แดงนั่นเองนะครับเขียนตามนี้นะครับ เนื้อหานี้ในคาบครูสอนไปแล้วนะครับครูค่อนข้างช้านิดนึงในคาบแต่วันนี้เราสรุปนอกรอบเพราะว่าเนื่องด้วยว่าคุณครูอัดวิดีโอไว้แล้วไม่รู้วิดีโอไปอยู่ตรงไหนนะครับ ในห้องมีนักเรียนอยู่ชั้นม สอง นะครับอันนี้เนื้อหามม สาม นะครับม สอง ก็สอนไปแล้วนะครับม สอง น่ารักมากเลยครับขี้เหร่ทุกคนนะครับ ต่อมาครับแสงสีแดงที่ความยาวขึ้นหกร้อยสามสิบถึงเจ็ดร้อยห้าสิบนาโนเมตรส่วนแสงสีส้มนะครับ จะมีความยาวขึ้นที่หกร้อยถึงหกร้อยสามสิบนาโนเมตรและแสงสีเหลืองครับ มีความยาวคลื่น ห้าร้อยหกสิบห้า ถึงหก ถึง หกร้อย นาโนเมตร ต่อมาคือแสงสีเขียว มีความยาวคลื่น ห้าร้อย ถึง ห้าร้อยหกสิบห้า นาโนเมตร แสงสีน้ำเงิน มีความยาวคลื่น สี่ร้อยสามสิบห้า ถึง ห้าร้อย นาโนเมตรนะครับ และสุดท้ายคือแสงสีม่วงที่มีความยาวคลื่นสั้นที่สุดครับ มีความยาวคลื่น สามร้อยแปดสิบ ถึง สี่ร้อยสามสิบห้า นาโนเมตร อันนี้ในเรื่องของความยาวคลื่นนักเรียนครับ นักเรียนครับจำได้หรือไม่ นอกจากความยาวคลื่นแล้วยังมีในเรื่องของความถี่เข้ามาเกี่ยวข้อง ความถี่มีหน่วยเป็น รอบต่อวินาทีหรือ เฮิร์ตซ์นั่นเองนะครับ สรุปสั้นๆนะครับ ความถี่นอกจากความถี่แล้วเราเรายังมีพลังงานเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย พร้อมนะครับ นักเรียนครับ พลังงานและความถี่ครับ ครูบอกไปแล้วนะครับว่าถ้าเราจำได้ความถี่จะแปรผกผันกับความยาวคลื่น กล่าวง่ายก็คือว่าถ้าความยาวคลื่นมาก ความถี่ก็จะน้อย ดังนั้น แสงที่มีความถี่น้อยคือแสงสีแดงครับ ส่วนมากสุดก็จะคือแสงสีม่วงนั่นเอง แบบนี้ครับ น้อย แล้วก็แสงสีม่วงจะมากที่สุด ส่วนพลังงานครับ พลังงานจะแปรผันตรงกับความถี่นะครับ ความถี่มาก พลังงานมากครับ เช่นเดียวกันครับ แสงสีแดงจะมีพลังงานน้อย ส่วนแสงสีม่วงจะมีพลังงานมาก ครับ นี่คือในเรื่องของแสง ทีนี้เรามาดูเรื่องของการสะท้อนนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรื่องของการสะท้อนของแสง คุณครูขอ ทบทวนในส่วนของประถมนิดนึง นักเรียนจ๊ะดูตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ สี่เหลี่ยมนี้นักเรียนจะมองเห็นเป็นสีอะไรครับ ใช่แล้วครับ ถ้าตาไม่บอดสีนะฮะ นักเรียนจะมองเห็นเป็นแสงสี เห็นเป็นสีเขียวครับ เอ โอ เรามองเห็นเป็นแสงสีเขียวได้เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าวัตถุเหลือนี้นะครับ สะท้อนสีเขียวเข้าตาเราครับ ถ้าคุณครูสร้างรังสีขึ้นมาครับ รังสีของแสงค่อยรังสีของแสงนะครับ เป็นเส้นตรงนะครับ มากระทบอันนี้ครับ มากระทบกับวัตถุสีเขียวอันนี้นะฮะ วัตถุชนิดนี้จะสะท้อนแสงสีเขียวเข้าตาครูครับ วาดรูปตานะครับตาครับ ใส่บิ๊กอายเล็กน้อยครับให้งอนนะครับเหมือนหางหงนะฮะ เราจะมองไปเห็นแสงสีเขียวเข้าตาเราครับเอ้า เฮ้ยครูและอีกหกเฉดสีมันและอีกเจ็ด และอีกหกเฉดสีมันไปไหนอ่ะ ไอ้ขอโทษสิเจ็ดเฉดสีสีเขียวซ้อนเข้าตาเราเหลืออีกกี่สีครับเหลืออีกห้าสีเรามันไปไหนครับคำตอบก็คือวัตถุชนิดนี้ ดูดกลืนไปเองครับ มันดูดกลืนสีอะไรบ้างครับวัตถุชนิดนี้ครับ สี แดง สีส้ม สี เหลือง สี น้ำเงิน และก็สีม่วงครับ ห้าสีนี้วัตถุชนิดนี้ดูดกลืนไว้ครับแต่สะท้อนสีเขียวเข้าตาเรานั่นเองครับนักเรียนครับเอาใหม่ครับนักเรียนครับดูนะครับ วัตถุชนิดนี้เป็นสีขาวครับ แสงเดินทางมาครับกระทบเสร็จปั๊บและสุดท้ายมันจะสะท้อนสีอะไรเข้าตาเราครับคำตอบคือ สีธัญญาไม่ใช่ มันสะท้อนสี ขาวเข้าตาเราเอ้ยคุณครูไหนคุณครูบอกแยกออกมาแล้วมีแค่หกเฉดสีอะและสีขาวมาจากไหนครับ คำตอบก็คือมันสะท้อนทุกสีเลยครับ มันสะท้อนทุกสีเข้าตาเราหมดเลยครับนักเรียนครับเราจึงมองเห็นเป็นแสงสีขาวนั่นเองนะครับแต่ในขณะเดียวกันดูวัตถุชิ้นนี้ครับ ครูอัดคนเดียวนะครับแล้วก็ทั้งห้องมีนักเรียนอยู่นะครับ เฮ้ยนักเรียนดูครับวัตถุชนิดนี้ครับมีแสงมีสีอะไรครับ สีดำครับเฮ้ย เรามองเป็นเห็นเรามองเห็นเป็นสีดำนั่นหมายความว่าวัตถุชนิดนี้ ดูดกลืนทุกสีครับ นั่นแสดงว่าเรามองเห็นวัตถุชิ้นนั้นเป็นสีดำนั่นหมายความว่า วัตถุชิ้นนั้นดูดกลืนทุกสีครับไม่มีการสะท้อน สะท้อนแสงอะไรเข้าตาเรานั่นเองนะครับโอเคไหมครับ understand? Yeah, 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 yeah. ต่อไปครับเกี่ยวข้องกับการสะท้อนแอะเกี่ยวข้องกับการสะท้อนของแสงครูพูดเร็วไปไหมครับ พูดเร็วไปไหมครับไม่ครับครูพูดช้าครับเพราะครูเป็นคนชักช้าครับไม่ได้ชัก พูด นักเรียนครับผู้ชายนั่งเงียบผู้หญิงนั่งกรี๊ดคืออะไรครับ
ชอบค่ะ
ต่อไปนี้เราจะกล่าวถึงการสะท้อนของแสงนะครับนักเรียนครับ การสะท้อนของแสงได้แสดงวัตถุชิ้นนั้นเป็นวัตถุเขาเรียกว่าตัวกลางทึบแสงคือไม่ให้ยอมให้แสงผ่านไปได้นะครับการที่วัตถุมีสองชนิดนะครับที่ยอมให้แสงผ่านไปได้คือตัวกลางโปร่งใสคือผ่านไปได้ทั้งหมดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และตัวกลางแบบโปร่งแสงคือผ่านได้บางส่วนนั่นเองนะฮะ วิดีโอนี้อัดให้นักเรียนม สาม นะครับเพราะว่าเด็กม สาม จะต้องสอบอาทิตย์หน้าและขณะเดียวกันเรียนม สอง ก็ต้องสอบอาทิตย์หน้าเหมือนกัน ต่อนะครับองค์ประกอบของการสะท้อนนะครับมีดังนี้ครับเส้นแรกถือว่าเป็นเส้นที่ค่อนข้างสำคัญพอสมควรนะครับนั่นก็คือเส้นแนวฉากครับเส้นแนวฉากจะมีลักษณะเป็นเส้นประนะครับเป็นเส้นตรงเส้นประเส้นแนวฉากนี้ตั้งฉากกับพื้นผิวสะท้อนนะครับคือตรงนี้ครับพื้นผิวสะท้อนตรงนี้นะครับของคุณครูครับ สร้างเส้นแนวฉากครับหนึ่งเส้นครับ ปื๊ด อย่าลืมว่ามันเป็นเส้นปะนะครับ อ่าลักษณะเป็นเส้นปะแบบนี้นะครับ นักเรียนครับเส้นนี้มีชื่อว่าเส้นแนวฉากครับ เรียกว่าเส้นแนวฉากครับ แสงที่เดินทางผ่านมายังตกกระทบที่ผิวสะท้อนมันชื่อว่ารังสีตกกระทบ เส้นนี้ครับเรียกว่า รังสีตกกระทบเป็นรังสีที่มีทิศทางพุ่งเข้าวัตถุนั่นเองนะครับแบบนี้ครับ เรียกว่ารังสีตกกระทบ สัญลักษณ์คือตัว ไอ นั่นเองครับโอเคครับ นักเรียนครับต่อมาครับ มุมนักเรียนจะเห็นว่ามันมีเส้นแนวฉากและรังสีตกกระทบมุมที่เกิดระหว่างเส้นแนวฉากกับรังสีตกกระทบมันชื่อว่ามุมตกกระทบนะครับ ย้ำนะครับมุมระหว่างเส้นแนวฉากกับรังสีตกกระทบมันชื่อว่ารังเอ่อมุมตกกระทบ มุมนี้ใช่มุมตกกระทบไหมครับคำตอบคือไม่ใช่มุมตกกระทบนะครับเป็นมุมที่รังสีตกกระทบทำกับผิวสะท้อนนะครับ ต่อมาครับเมื่อเกิดรังสีตกกระทบจะเกิดรังสีสะท้อนขึ้นครับเป็นรังสีที่พุ่งออกจาก ผิวสะท้อนนั่นเองนะครับ แบบนี้ครับ พุ่งออกไปครับเรียกว่า รังสี สะท้อน สัญลักษณ์คือตัว อาร์ ครับ เช่นเดียวกันครับมุมที่ทำระหว่างเส้นแนวฉากกับรังสีสะท้อนมันชื่อว่ามุมสะท้อน
แหแก้วแก้ว
โอเคครับนี่คือองค์ประกอบของการเขียนเส้นแนว ของการนะฮะเขียนเส้นแนวรังสีสะท้อนกับรังสีตกกระทบนะครับพร้อมนะครับสรุปด้านล่างเรียบร้อยแล้วครูไปแล้วทีนี้สิ่งสำคัญครับมันจะมีองค์ประกอบขึ้นมานะครับเป็นกฎกฎ กฎกฎหนึ่งนะครับมันชื่อว่ากฎของการสะท้อนกฎของการสะท้อนมีแค่สองข้อครับจำง่ายมากครับใช้ตลอดเรื่องการเคลื่อนที่ของแสงเลยนะฮะใช้ตลอดเลยนั่นก็คือครับกฎการสะท้อนครับข้อที่หนึ่งครับมุมตกกระทบ เส้นแนวฉากรังสีสะท้อนจะอยู่ในระนาบเดียวกันระนาบเดียวกันแบบไหนล่ะครูเช่นกับกระดาษแผ่นนี้ครับด้านหน้าก็ด้านหน้าเหมือนกันด้านข้างก็ด้านข้างเหมือนกันนะครับซ้ายขวาเหมือนกันหมดบนล่างเหมือนกันหมดนะครับอันนี้คือกฎข้อที่หนึ่ง รังสีสะท้อนแนวเส้นฉากและรังสีกระทบจะอยู่ในระนาบเดียวกัน และกฎข้อที่สองครับมุมสะท้อนเท่ากับมุม ขอโทษนะครับเอาใหม่ครับมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนคุณครูอันไหนคือมุมตกกระทบคะอันนี้ค่ะเรียกมุมตกกระทบครับ มุมตกกระทบจะเท่ากับมุมสะท้อนเสมอเสมอโอเคไหมคะเรามาดูข้อที่หนึ่งครับ ความแตกต่างระหว่างผิวเรียบกับผิวขรุขระดังนี้นะครับถ้าคุณครูกำหนดให้รังสีตกกระทบมีสองเส้นครับตามนี้ครับเออ เอาสามเส้นนะครับเพื่อความเข้าใจครับมีสามเส้นตามนี้ครับ หนึ่ง สอง ทั้งสามเส้นนี้นะครับทำมุมเท่ากันนะครับ และก็จะเกิดเราต้องสร้างเส้นอะไรขึ้นมาอีกเพิ่มอีกหนึ่งเส้นครับคือเส้นแนวฉากนะครับ ขออนุญาตเขียนแนวก่อนนะครับ สร้างสร้างเส้นแนวฉากขึ้นมาครับ เส้นนี้นะครับตั้งฉากกับผิววัตถุนะครับ เข้าสู่กฎข้อที่หนึ่งนะครับ อันนี้คือมุมก่อนนะครับ มุมตกกระทบครับ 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 อย่าลืมกฎข้อที่สองนะครับว่ามุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนและกฎข้อที่หนึ่งเขาบอกไว้ว่ารังสีตกกระทบเส้นแนวฉากและรังสีสะท้อนอยู่ในแนวระนาบเดียวกัน ออกมาแบบนี้ครับรังสีสะท้อนครับ เช่นเดียวกันครับเช่นเดียวกันครับ เราจะได้แล้วนะครับนี่คือรังสีสะท้อนคือเส้นสีเขียวนะครับ และมุมก็จะเท่ากันครับ นี่คือผิวเรียบส่วน นักเรียนครับผิวเรียบนะครับรังสีสะท้อนจะค่อนข้างเป็นระเบียบครับแต่ ผิวขรุขระรังสีตกกระทบทำมุมเท่ากันนะ ทำมุมเท่ากันครับเพราะมันมาจากแหล่งกำเนิดเดียวกันและทิศทางทำมุมเท่ากันแบบนี้นะครับ นี่คือเส้นแนวฉากนะครับ และสุดท้ายจะได้รังสีสะท้อนครับรังสีสะท้อนที่ได้โอ๊ยขอโทษ อันนี้มันสะท้อนแบบเดิมนะครับเราเปลี่ยนใหม่นิดนึงครับขอโทษครับ รังสีสะท้อนที่ได้นะครับจะไม่เป็นระเบียบนะครับถ้าคุณครูสร้างรังสีสะท้อนก่อนนะครับ
กินได้ออกมาเลยไปกินข้างนอก
จะได้ลักษณะแบบนี้ครับนี่คือรังสีสะท้อน ปึ๊บ รังสีสะท้อนที่ได้นะครับจะไม่เป็นระเบียบครับแต่อย่าลืมว่ากฎข้อที่สองนะครับมุมตกกระทบเท่ากับมุมสะท้อนเสมอๆครับ เส้นแนวฉากครับ
แม่วะ
แบบนี้ครับ โอเคนักเรียนเข้าใจแล้วนะฮะนี่ครับ ความแตกต่างระหว่างผิวเรียบกับผิวขรุขระแตกต่างกันแบบนี้นะครับ จำไว้ว่าผิวเรียบมุมสะท้อนเท่ากันนะฮะเท่ากันแทบจะทุกรังสีทุกเส้นแต่ผิวขรุขระมุมเอ้ยขอโทษถูกแล้วครับมุมสะท้อนก็จะไม่เท่ากันนั่นเองนะครับขึ้นอยู่กับว่าพื้นผิวนั้นจะมีลักษณะ มุมทำมุมกันแบบไหนกับมุมตกกระทบนั่นเองนะครับ